ถ้าเกิดว่าน้ำมันมาเยอะเขาก็ต้องมีวิธีการบริหารจัดการพอถึงเขื่อนเจ้าพระยาปั๊บเนี่ยนะครับเขาจะแบ่งน้ำออกซ้ายออกขวา ออกทางชัยนาทป่าสักก็คือฝั่งซ้าย แถบ พื้นที่จังหวัดอุทัยธานีจังหวัด ประธานโทษแถบพื้นที่ของจังหวัดชัยนาทจังหวัดอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็จะ ผลักน้ำออกไปทางสุพรรณบุรี ซึ่งทั้งสองทางนี้ถ้ามันยังเต็มอยู่เนี่ยน้ำมันก็จะไหลมาทางแม่น้ำเจ้าพระยาและน้ำมันจะเอ่อขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งเริ่มท่วมทุ่งนาต่างๆทุ่งนาต่างๆอย่างทุ่งบางบานเนี่ยท่วมมา4 เดือนแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ทุ่งบางบานเป็นทุ่งที่ต่ำที่สุดในพื้นที่ภาคกลาง อยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เนี่ยครับภาพอย่างที่เห็นนี่แหละครับไม่มีถนนเลยท่านผู้ชมมองไม่เห็นพื้นดินเลย4 เดือนมานี้ชาวบ้านเดือดร้อนอย่างหนักครับ รายงานบอกว่าหลังจากที่เขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทได้ปรับการระบายน้ำลงสู่พื้นที่ท้ายเขื่อนในอัตรา วินาทีละ 2,800 ลูกบาศก์เมตร ก็ส่งผลให้ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยามีปริมาณเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งคืนจนถึงเช้าวันนี้นะครับ ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา สองฝั่งแม่น้ำน้อย ตลอดจนลำคลองสาขาต่างๆปรากฏว่าปริมาณน้ำมันเพิ่มสูงขึ้นและก็กระทบกับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้รายงานสถานการณ์น้ำท่วมมีพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบทั้งหมดจำนวน 11 อำเภอ 143 ตำบล 945 หมู่บ้าน มีประชาชนได้รับความเดือดร้อน เป็นจำนวนสูงถึง 58,477 ครัวเรือนด้วยกัน